แชร์ชุดใหญ่ผอ.โรงเรียนดังเกาะสมุยทุจริตอาหารกลางวันเด็กแถมที่อื่นเขาก็ทำกันเพจดังปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านแฉชุดใหญ่ผอ.โรงเรียนดังที่เกาะสมุยทุจริตอาหารกลางวันเด็กงานนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่สะเทือนกันทั้งเกาะมีการพูดอีกว่าโรงเรียนอื่นเขาก็ทำกันเปิดภาพอาหารกลางวันไม่อิ่มไม่มีเติมแถมเก็บเงินเพิ่มผอ.หักงบไว้ใช้อีกพร้อมกันนี้มีการแฉเพิ่มรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีศรีสมุยสดๆร้อนๆ 16 มกราคม 2566 แต่เด็กกินอดๆอยากๆกันทั้งโรงเรียนหักเงินค่าอาหารกลางวันเด็กไว้รับแขกผอ.หักเงินค่าอาหารกลางวันออกวันละ 3,000 บาทเดือนหนึ่งเกือบ 30,000 อ้างไว้เพื่อรับรองแขกเด็กกินอดๆอยากๆทั้งโรงเรียนไม่อิ่มไม่มีเติมสภาพอาหารกลางวันของเด็กๆโรงเรียนดังเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเช่นนี้ทุกวันยกเว้นวันที่มีการเข้าตรวจจะดีขึ้นหน่อยและไม่ตรงปกที่เอาขึ้นโชว์ในเว็บไซต์ที่นี่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสมีตั้งแต่อนุบาลถึงม.ต้นรวม591คนคำนวณเงินอุดหนุนต่อหัว491คนตกวันละประมาณ 1,800 บาทเก็บค่าอาหารกลางวันจากเด็กมัธยมอีกคนละ20 บาทต่อวันเด็ก100คนเป็นเงินวันละ 2,000 บาทส่วนครู30คนจ่ายรายเดือนคนละ300ถึงเวลาทำให้เด็กทั้งหมดตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมากินในงบอุดหนุนส่วนที่เก็บเพิ่มจากเด็กมัธยมกับครูยักเอาไว้อ้างว่าเอาไว้รับรองแขกเด็กกินไม่อิ่มขอเติมไม่มีให้เติมความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์มีรายงานว่าผอ.สพป.สด.เขต 1นัดประชุมด่วนผอ.ทั้งเกาะสมุยที่โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์พร้อมผอ.โรงเรียนวัดภูเขาทองที่ชอบพูดบ่อยๆว่าโรงเรียนอื่นเขาก็ทำกันหนาวๆร้อนๆกันทั้งเกาะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ